รถถัง VT-4 หรือที่รู้จักกันในชื่อ MBT-3000 รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือสุดยอดเทคโนโลยีทางทหารจากประเทศจีน ที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของกองทัพยุคใหม่ รถถังรุ่นนี้พัฒนาโดยบริษัท NORINCO ซึ่งเป็นผู้ผลิตอาวุธรายใหญ่ของจีน โดย VT-4 ได้รับการอัปเกรดให้มีสมรรถนะที่เหนือกว่ารุ่นก่อนหน้า ทั้งในด้านพลังการป้องกันและเทคโนโลยีดิจิทัลขั้นสูง VT-4 มาพร้อมกับปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะและกระสุนระเบิดแรงสูงได้อย่างแม่นยำ รวมถึงสามารถยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถังผ่านลำกล้องได้อีกด้วย ระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลช่วยให้สามารถตรวจจับและทำลายเป้าหมายได้แม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน ด้านการป้องกัน VT-4 ได้รับการติดตั้งเกราะคอมโพสิตแบบหลายชั้น พร้อมระบบป้องกันแบบระเบิดตอบโต้ ERA ที่ช่วยลดแรงระเบิดจากจรวด อาร์ พี จี และกระสุนเจาะเกราะได้อย่างมีประสิทธิภาพ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมระบบป้องกันเชิงรุกแบบใหม่ ที่สามารถตรวจจับและยิงทำลายขีปนาวุธที่พุ่งเข้ามาได้ในระยะเวลาไม่ถึงเสี้ยววินาที ในส่วนของเครื่องยนต์ VT-4 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบกำลังสูงกว่า หนึ่งพันสามร้อย แรงม้าช่วยให้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนภูมิประเทศขรุขระ นอกจากนี้ระบบกันสะเทือนแบบไฮดรอลิกยังช่วยให้การเคลื่อนที่ราบรื่นแม้ในสภาพสนามรบที่ยากลำบาก ภายในห้องควบคุม VT-4 รุ่นใหม่มีระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ รวมถึงกล้องอินฟราเรด สามร้อยหกสิบ องศาระบบนำทางผ่านดาวเทียม จี พี เอส และจอแสดงผลยุทธวิธีแบบสัมผัสที่เชื่อมโยงข้อมูลระหว่างรถถังแต่ละคันได้แบบเรียลไทม์ นักวิเคราะห์หลายรายชี้ว่าเทคโนโลยีของ VT-4 ใกล้เคียงกับรถถังรุ่นล้ำสมัยของตะวันตก เช่น Leopard สอง เอ เจ็ด หรือ เอ็ม หนึ่ง เอ สอง Abrams นอกจากนี้ประเทศหลายแห่งยังได้แสดงความสนใจในรถถังรุ่นนี้ เช่นไทยปากีสถานและไนจีเรีย ซึ่งได้ทำการจัดซื้อ VT-4 เพื่อเพิ่มศักยภาพทางการรบของตนเอง โดยเฉพาะรุ่น สองพันยี่สิบหก ที่มีระบบควบคุมอัตโนมัติและเซ็นเซอร์ตรวจจับภัยคุกคามที่แม่นยำยิ่งขึ้น VT-4 MBT-3000 รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงรถถังแต่เป็นศูนย์รวมของเทคโนโลยีการรบสมัยใหม่ ที่ผสมผสานระหว่างพลังความเร็วการป้องกันและระบบอัจฉริยะมันคือเครื่องพิสูจน์ว่าจีนได้กลายเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีทางทหารในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างแท้จริง และในสนามรบแห่งอนาคตรถถัง VT-4 คือหนึ่งในสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งที่ไม่มีใครอาจมองข้ามได้